ไม่ต้องเสียใจน้องต่อยได้ดีแล้วล่ะ เราไปพลาดโดนตรงนี้ใช่ไหม
ยังไง
ใช่ไหมมันเกิดจากแผลตรงนี้หรือเปล่าเลยออกอาวุธเลยไม่ถนัด พี่เขาแข็งนะเสาอะ
แข็งครับ
แข็งอยู่นะ ในแข็งไหม
แข็งครับ
นอกเรา
ครับแข็งแรงครับ
เหรอไม่ย่นไม่ยุบเลย
ถ้า ถ้ามึงมึงมึงคิดฮึดฮึดสู้เขาอะไรเขาเนี่ยไม่ใช่ไหมก็สู้ได้ เนี่ยอันนี้เราเราถอยเกินไปใช่ไหมเนี่ยเราก็ฟันศอกมึงมึงไปเคลียร์ขาเขาอย่าไปเคลียร์เขาไปไปเย็บขาน้องไปเย็บด้วย
อาทิตย์เท่าไหร่นะ อาทิตย์ล้านสองเสียดาย
เสียดายครับ
เสียดายนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอานวดอะไรพวกมันไปไปนวดอะไรพวกมัน
คราวนี้ไม่ได้คราวหน้าอาจจะได้นะ
เออ วันนี้สู้สู้ครึ่งหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเข้าใจไหม
เสียดายน้องนะ
จำไว้เลย ถ้าเราฝืนมันก็เข้าใจไหมมันไม่เจ็บตัว โอ้
จามกับค่ายต้องปรับปรุงอะไรบ้างเนี่ย
ก็ก็การฝึกซ้อมใหม่ครับ
อืม
คือเขายังใหม่เขายังเด็กเด็กสิบสี่ปี
ใช่ใช่จริง
ตัวโตแล้วก็ต่อยมาเยอะอยู่แต่มันก็ มาโตเอาโตเอาตรงนี้ มันก็ใจใจเด็กกับใจคนใหญ่อ่ะ
ใช่
เออ เห็นเขาเขาตัวใหญ่ เราก็ตัวใหญ่เท่าเขาแต่เขา มันไม่โตอ่ะ
ถ้าสมมติสมมตินะอันนี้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 มันเป็นเรื่องสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
ถ้าเกิดได้ล้านสองขึ้นมานี่ทำไงเนี่ยอาจารย์ น้องมันได้ล้านสองทำไงเนี่ย
โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
งงเลยนะยิ่งกว่าถูก
คิดไม่ออก
ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกนะ
แต่แต่มันก็มันยาก
ยาก
ครับเพราะเราไม่มีอาวุธที่จะจะรุนแรงกัน
นะ ไม่เป็นไรไม่น่านู่นอาจจะได้อาชีพก็ได้วันมีโชคนะอาจารย์นะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนชนะบ้างครับ
นี่แผลแผลรอยเลือดดิเลือดเขาหรือเลือดเรา
จะไม่รู้ครับ
เลือดเรา อืม ก็มีตำหนินิดนึงด้วยนะบนหัวนะแต่ว่าเป็นรอยช้ำๆถือว่าไม่ค่อยพอใจผลงานของตัวเองเท่าไหร่
ครับไม่ซ้อมซ้อมสองวันด้วย
อ๋อสองสองวันด้วย พี่ว่าทำไมยกสองในเรารู้สึกเหนื่อยๆจังเลย
มัน ไม่ค่อยเหนื่อยครับมันอืดครับอืดเนี่ยไม่รู้ครับ
มันเหนื่อยนะ คิดว่าเราควรจะปรับปรุงลูกไหนบ้างเราถ้าสมมติว่าเรา
ก็น่าจะลูกป้องกันตัวแล้วก็ความแข็งแกร่งสักนิดครับ
อืมความเก่งๆเนาะเราไฟต์นี้ ชนะกี่ไฟต์มาแล้วเนี่ย
ก็สองไฟต์ครับ
สองไฟต์ติดนะ
ครับ
แล้วน้ำหนักที่เราคิดว่าเราต่อยน้ำหนักไหนดีที่เราคิดว่าเราเก่ง
อ๋อสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าอืม
ครับ
ปกตินี่เราเราเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ก็สจเล็กมนต์
อ๋อที่ที่ฟาร์มมันนะเราจะเล่นเมืองนนท์นะเนาะ
ครับผม
อืมวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ก็ขอบคุณนะทุกคนครับพี่ๆน้องๆช่วยปั้มช่วยช้อม แล้วก็เทรนเนอร์ให้ผมครับดูแลเป็นอย่างดีครับผมครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรน้องชาย
นครพนมครับ
นครพนม อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
สิบเก้าครับ
สิบเก้าอ่ะฝากฝากพี่น้องชาวพนมช่วยติดตามไฟต์หน้าด้วย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ ไฟต์หน้าก็จะนำข้อผิดพลาดไปแก้ตัวครับแล้วจะทำให้ดีที่สุดเลย
อ่าโอเคครับ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่เจ้าสาวเพชรเกษม.